ทุกคนเคยมีรักแรกพบกันไหมครับ
เชื่อในรักแรกพบอะครับ
เชื่อนะ
อย่างผมนี่พอจะเป็นรักแรกพบได้ไหมครับ
ตอบง่ายๆเลยนะ น่ารักขนาดนี้ทำไมจะเป็นไม่ได้จริงนะ
อุ๊ย จริงเหรอครับเนี่ยเขินนะเนี่ยคือเชื่อในรักแรกพบอะครับ
เชื่อค่ะ
แล้วเคยมียัง
พี่ได้ไหมคะ
เฮ้ย
ได้ค่ะมันเห็นแล้วก็แบบ
แบบพี่ได้ไหม รักแรกพบ
เออเคยค่ะ
ยังไงอะครับ
ก็เดินผ่านแล้วก็แบบน่ารักดี ได้ไหม
เชื่อในรักแรกพบอะครับ
เชื่อนะ
รักแรกพบของคุณคืออะไรครับ
การที่แบบเห็นใครสักคนหนึ่งแล้วตกหลุมรักอะ
อ๋อ
แบบมันแบบ
แล้วถ้าเห็นผมนี้พอจะเป็นรักแรกพบได้ไหม
เป็นเลยปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปเลยเหรอ?